โอ้ยเหยียบตีน
โอ้นี่
ตอนนี้กำลังจะถึง ยอดภูป่าเปาะ เออ มันเย็นทันทีเลยเนาะ ใหญ่มาจากไหนก็ต้องก้มนะคะ
ทำไมมันเป็นสีเขียวสวยจัง มาดูดิ เป็นสายสบายเย็นขาสลบ
เออ แม่ก็ฟังผิด
เย็นสายสลบค่ะ
มีหมากำลังคลานขึ้นมานะคะ
ขึ้นมาถูกไหมเนี่ย
ถูกแน่ๆไม่หลง
เดี๋ยวนะ
มาขึ้นมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ป๋าลองมือขึ้นลงมานะ
ต้องไงเงือบ
ขอต้องพัก ขอ แก
เออ โอ้ยทาง โอ้ยทาง
ผ่านมาได้ปะเนี่ย
ได้ครับ
กำลังตามตูด ติด
อันนั้นลบจริง มันลึกลงไปเยอะเลยอ่ะ
อืม
ระวังลื่นนะ ไหวป่ะ
ไหวไหว
ระวังลื่นนะมิ
ไหวพ่อล่ะ
ไม่ฟ้าไม่เป็นไรไม่ถ่ายวิดีโอ
ได้ได้
ไป
เออใครก็ได้ช่วยหนูที แต่จะไปทัวร์กูตามกูหน่อยเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ระวังหน่อยนะพ่อ พ่อตรงข้างใต้มีแหลมนะพ่อ
โอเคกลมแล้ว
ยังนะคะ เวลาลงนรกยังแดง
อ๋อนี่อีแรงอีแรง
อีแดงตัวใหญ่มากเลย
หลุมนรกยังไง มาดูตรงนี้นะคะ มันจะคล้ายๆต้นงิ้วนะคะ
โอ้ โอ้
ค่ะขึ้นไปข้างบน เราจะเหมือนอยู่ต้นงิ้วเลย
อ๋อ
นรก
ค่ะ
อ่ะ
อันนี้คือนรก โหพ่อ ข้างใต้นี่คือนรก
ค่ะมีเด็กมาเที่ยวแล้วก็โดดลงไปข้างล่าง
อ่าแล้ว
แต่ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อเหรอคะ
คนอ้วนผ่านไม่ได้
มันแคบ
หนูพร้อม มา
อ๋อ
ขูดขูดกระเป๋า
กระเป๋าโอเค ติดติดอย่าถอยมานะ
ไอ้นั่นเล่าเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
เอ้าพี่ไก่หาย
โอ้ โอ้ยอย่างนี้สิหายเหนื่อย
เล็กๆนะคะ ค่ะผงตัวนี้จะไม่เหมือนที่อื่นนะคะ หัวทิ่มดินค่ะ ขาชี้ฟ้านะคะ
นี่มีจูเห็นปะ
อ๋อกลับหัว
เออเห็นปะ
กลับหัว
เก่งไหมล่ะ นี่ถ้าฝนตกนะลื่นเลยนะเนี่ย มาแล้ว อ่ะ โหเดินอย่างเงี้ยเมื่อยนะ ฮะถ้าเป็นระยะทางยาวนะเมื่อยนะเพราะมันโดน โดนข้างในฝ่าเท้าเลยสั่นเลยนะเนี่ย สั่นเลยนะเนี่ย ขาตรงกลางสั่น
ต้องมองมันต้องมองอ่ะไม่มองไม่ได้
ขาสั่น จุดสุดท้ายแล้วจบแล้ว
วาง แต่คนอ้วนบ่น
ไม่เอาแกงทำเป็นแกงเลียง
ป๋ามี
เข้ามาแล้วเย็น
หินย้อย
โอ้ย
จระเข้กำลัง
อ๋อจระเข้งับหัวปลาเหรอเนี่ยเนี่ยจระเข้งับหัวปลา
ปลาก็เลย ค่ะก็เลยฉายาไว้ให้ว่าจระเข้กิน
ถ้ำขามแปดนะคะ องค์บากสองถ่ายที่นี่ สวยสวย อ๋อนี่ถ้ำอานี่จาพนม อันนี้อันนี้พระถังซัมจั๋ง หรือว่าเฮ่งเจีย หรือว่าตือโป้ยไก่อ่าผิดไม่รู้ อันนี้ห้องขังจาพนมนะคะนี่นี่ นี่เถาวัลย์พันปีนะคะ
อ่ะขึ้นมาค่ะคนนั้นมาให้เห็นชัดค่ะ
ปีนขึ้นมาเลย
โอ
มันมั้นจะ
นี่นี่
รากมันจะอยู่ต้นไม้ต้นนั้นอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะพาไปเที่ยวเชียงคาน
จำไทม์ไลน์ไว้ด้วยนะ
<laughs>